อ่า อันนี้ สัมภาษณ์หลังจากผ่าตัดเมื่อวานเนาะ
ผ่าตัด ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นเคสใช้เมนเตอร์
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเมนเตอร์นะคะ
เพราะว่ามีเพื่อนเขาผ่าตัดเสริมหน้าอกอะค่ะแล้วเขาใช้ตัวนี้แล้วหนูก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเอา
ความนิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะความนิ่มความอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่
นิ่มมากไหมคะ
นิ่มมากมันเหมือนแบบมี feel แบบว่าเหมือนธรรมชาติมากอะไรเงี้ยหนูก็เลยว่าโอเคเอาตัวนี้แหละ <chuckles>
ใช่ค่ะเมนเตอร์ก็เป็นซิลิโคนที่ดีนะเป็นบริษัทอเมริกา แล้วก็ ปัจจุบันยังเป็นซิลิโคนที่ตัวเดียวที่ผ่านอย.ทั่วโลกนะ
ค่ะ
คือใช้ในอเมริกาก็ได้ใช้ในยุโรปใช้ใน เอเชียได้หมดอะไรเงี้ย
ค่ะ
มีเป็นยี่ห้อ หลักยี่ห้อเดียวที่ผ่านเยอะที่สุดนะคะได้มาตรฐานสูงสุด
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ใช้มาทั้งหมด 20 ปีละ
โห
ยังไม่มีใครเป็นมะเร็งเลยจากซิลิโคนชนิดนี้นะคะเมนเตอร์แบบ
ดีเกินคาด <chuckles>
ใช่ค่ะดีค่ะดีค่ะ ก็แต่ละยี่ห้อก็มีดีมีข้อด้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่โดยรวมๆแล้วก็เป็นยี่ห้อที่มาตรฐานสูง
ค่ะ ค่ะ
ผลิตถ้าดูข้างกล่องจะรู้ผลิตในเนเธอร์แลนด์ ผลิตในเน
ยุโรป
ใช่ผลิตในยุโรปนะคะ โอเคปวดมากไหมคะหลังผ่า
ไม่ปวดไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าถ้าแบบว่าวันเนี้ยจะมีความรู้สึกตึงๆมากกว่า
ตึงๆมากกว่าเมื่อวาน
ใช่
ออกจากห้องผ่าตัดสบายกว่าเหรอคะ
สบายกว่า
อ๋อ
<laughs> แต่วันนี้หนูรู้สึกแค่มันเป็นตึงๆกว่าใช่
ตึงๆเนาะโอ้ยิ่งเมื่อกี้เพิ่งใส่บราไปยิ่งเจ็บไหมคะ
ใช่ไม่เจ็บค่ะ
อ๋อไม่เจ็บนะ
<chuckles>
นอนหลับไหมนอนหลับไหม
นอนหลับสบายค่ะง่วงหลับเลย
หลับเลยใช่ไหม
คนมาเฝ้าก็หลับสบาย
อ๋อออกมามันเพลียเนาะงดข้าวงดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าทานข้าวได้
ทานข้าวได้หมดเลยค่ะเพราะหิวข้าวมาก <chuckles>
ค่ะอ๋อโอเคไม่คลื่นไส้อาเจียนไม่อะไรเนาะ
ไม่ค่ะไม่อาเจียน
จ้ะ วันนี้เดี๋ยวไปต่างจังหวัดต่ออีก
ใช่ค่ะต้องกลับไปอุดร
ใช่ไหมคะ เมื่อวานนอนอย่างนี้ป่ะคะนอน
ไม่ค่ะต่ำราบกว่านี้นะคะ
นอนราบกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อเช้าเพิ่งกินข้าวไปก็เลยเอายกขึ้นมาหน่อย
อ่าขยับร่างกายได้ปกติดีนะ
ค่ะ ปกติค่ะออกมาจากห้องผ่าตัดหนูก็แบบได้ค่ะ
อ่าขยับแขนได้นะ อ๋อโอ้เก่งมาก
ได้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ออกจากห้องผ่าตัดมาก็มึนๆหน่อยใช่ไหมคะ
มึนๆหน่อยค่ะ
มารู้ตัวบนนี้หรือรู้ตัวตั้งแต่ข้าง
รู้ตัวตรงห้อง recover แล้วค่ะที่ใช่ค่ะ
After recover เนาะ อ่าโอเค
ที่คุณหมอเรียก
ค่ะ อันนี้ก็ใส่ไว้ใต้กล้ามเนื้อแบบ dual plane นะคะ แล้วเราเก็บ muscle ด้านเก็บกล้ามเนื้อด้านข้างไว้ด้วยนะ มันจะไม่ไหลออกข้าง
อ๋อค่ะ
มันจะดูชิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
นะ สามารถนอนตะแคงได้เลยตั้งแต่วันแรก นอนราบได้ตั้งแต่วันแรกค่ะ
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องนั่งหลับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาบน้ำได้เลยตามปกติ เพราะเราปิดเป็นแผ่นกันน้ำไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นว่าไม่มีเดนก็สบายค่ะ เนี่ยกลับไปไหนไปเที่ยวไปนู่นนี่ได้เลยค่ะ
สบาย ค่ะ
อาจจะนัดเจอผมอีกสัก2-3 อาทิตย์ก็ยังได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
มาจากต่างประเทศ
ค่ะเดี๋ยวมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ <chuckles>